ไอดีโดนแฮกครับคนดู ไอดีโดนแฮกเติมมาเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เติมมาเป็นแสน ไม่ได้เล่นเลย โอเคไม่เป็นไรครับทิ้งไปเลยไอดีนั้น แม่งไม่ได้คืนแล้วอ่ะ อุ้ย เมื่อกี้คือผมสวมบทคนเสียใจนะครับก็รู้อยู่ว่าคนแบบโดน hack ID มันจะเป็นยังไงครับอาการก็จะประมาณนี้อันนี้มันอาการมากเกินไปนะครับมันก็เสียใจเล็กๆน้อยๆต่างแต่ว่าเสียใจมากเสียใจน้อยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องการป้องกันไม่ให้โดนแฮ็กง่ายๆนะครับทุกคนเห็นหลายคนแบบว่าทั้งใน YouTube ใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะครับก็เห็นคอมเมนต์กันมากเลยว่าพี่ ID โดนแฮ็กพี่ ID ผมโดนแฮ็กอีกแล้ว ID ผมโดนอีกแล้วโอเคครับวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำน้องๆนะครับว่าควรป้องกันยังไงนะครับที่สำคัญก็คือต้องใส่ถุงนะครับ ไม่ใช่คนละป้องกันครับ โอเคครับควรป้องกันยังไงนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้น้องๆนะครับทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งด้วยนะครับทุกคนโอเค let's go อย่างที่หนึ่งนะครับทุกคนต้องรู้ว่าอีเมลที่เราล็อกอิน Facebook เนี่ยมีใครรู้บ้างนะครับและอย่างที่สองนะครับถ้าเราไม่รู้ก็มันจะแฮ็กมาจากที่เราไปกดลิงก์หรือว่าไปที่ Facebook มันมีขึ้นมาว่าโอเคในอนาคตคุณจะเป็นยังไงในอนาคตคุณจะหล่อขึ้นไหมหรือว่าคุณเป็นใครมันจะมีพวกคำถามที่ว่าสามารถได้กดอันนั้นคือมันสามารถแฮ็กเอาข้อมูลเราได้นะครับทุกคนและที่สำคัญคือกดลิงก์นะครับอย่าหาทำตัวเนี้ยหาลิงก์แบบมั่วซั่วนะและมันมีหลายวิธีมากนะครับที่จะโดนแฮ็กนะครับไม่ว่าจะเป็นทางมือถือเราเองด้วยนะครับทุกคนคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการป้องกันเลยนะครับทุกคนก่อนอื่นก็เข้ามาหน้า Facebook เราก่อนนะครับแต่ว่าพี่จะเอาเฟซสำรองทำนะครับทุกคนแล้วก็เราเข้ามาที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับทุกคนเรามาดูตรงการตรวจสอบการตั้งค่าความปลอดภัยของคุณก่อนนะครับเราคลิกเข้าดูเลยนะครับไม่ว่าจะมือถือหรือว่าในคอมนะครับก็จะประมาณเหมือนกันนี่แหละแตกต่างแค่จุดนู่นจุดนี่มันจะขยับแบบจอเล็กลงอะไรประมาณนี้ครับคล้ายๆกันนะครับคอมกับมือถือนะครับอันนี้คือเคล็ดลับพวกที่ตั้งรหัสผ่านให้คาดเดาได้ยากนะครับก็คือเพิ่มตัวแอดหรือว่าเพิ่มตัวใหญ่ตัวเลขเข้าไปด้วยนะครับไม่ว่าจะตัวแอดหรือว่าตัวอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนั่นแหละเพิ่มเข้าไปแต่ว่าต้องจำให้ได้นะ แล้วก็เคล็ดลับในความปลอดภัยนะครับก็คือก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบนะครับมันจะส่ง SMS ไปอีกเครื่องหนึ่งที่เราครอบครองอยู่นะครับผมจะเข้าในคอมมันต้องมี SMS เข้ามาว่าโอเคผมจะอนุญาตหรือเปล่าว่าให้เข้าสู่ระบบนะครับ และที่สำคัญก็คือการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนนี้เราเปิดไว้เลยนะครับทุกคนสมมุติว่ามีคนเข้าสู่ระบบเรามันจะแจ้งเตือนไปยังเมลแล้วก็ Messenger ตรง Facebook ด้วยนะครับ3ทางเลยนะฮะเปิดไปเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็ดำเนินการครบหมดแล้วนะครับในเมื่อเราดำเนินการครบหมดแล้วนะครับเราก็มาดูกันอีกครั้งว่าอุปกรณ์นี้คือมีเครื่องไหนเข้าสู่ระบบอยู่นะครับทุกคนส่วนของพี่ก็จะเป็นคอมนะครับนี่แล้วก็ iPhone 11 ของพี่นะครับถ้าว่ามีเครื่องที่เราไม่รู้จักนะครับเราก็ออกจากระบบเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็คือเครื่องที่ใช้งานในการเข้าสู่ระบบเฉยๆนะครับเราลบออกแต่เครื่องนั้นก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนนอกจากเราเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมามันจะมีตรงที่ว่าการเข้าสู่ระบบที่ได้รับอนุญาตนะครับคนดูเราก็กดเข้าไปนี่ไงตรงนี้แหละที่สำคัญนะครับหลายๆคนก็ไปลบตรงนั้นแล้วคิดว่าเขาจะเข้าไม่ได้ไม่ใช่นะครับมันต้องลบตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยสมมุติว่าเครื่องนี้ไม่เชื่อใจไม่มั่นใจเราก็กดลบถ้าลบเครื่องในมือถือก็จะเข้าไม่ได้นะครับทุกคนต้องรออนุญาตจาก SMS นะครับประมาณนั้นแหละครับแล้วในเมื่อเราตรวจการเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาการยืนยัน2ชั้นนะครับการยืนยัน2ชั้นก็คือมันจะมียืนยันผ่านแอปนะครับนี่เลยแอปนี้เลยทุกคนต้องไปหา search ดูนะครับมีทั้ง iOS และ Android นะครับเราก็แค่กดบวกแล้วก็สแกนนะครับมาเดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูนะครับเผื่อน้องๆจะไม่งงกันโอเคก่อนอื่นเราก็ใส่รหัสไปก่อนนะครับทุกคนโอเคนี่ครับมันก็จะขึ้นมาเป็น QR code แล้วก็ตัวเลขให้เรานะครับตัวนี้เราต้องมีมือถือนะครับทุกคนเราจะสแกน QR code ก็ได้จะเอารหัสข้างๆนี้ไปกรอกในแอปก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นการยืนยัน2ชั้นนะครับทุกคน และอันที่2ก็คือข้อความทาง SMS นะครับทุกคนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเบอร์นะครับส่วนเฟซตัวนี้พี่ก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับเบอร์นะครับทุกคนพี่แค่เอาแอปยืนยันตัวตนก็พอนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการให้แฮกเกอร์เข้าสู่ระบบเรายากขึ้นนะครับบอกเลยว่าถ้าเราไม่อนุญาตจากมือถือนะครับก็เข้าไม่ได้นะครับทุกคน ปลอดภัยไปอีกขั้นและขั้นตอนความปลอดภัยอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับทุกคนคือความปลอดภัยแบบพิเศษนะครับอันนี้คือต้องดูดีๆนะครับการแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นนะครับเราต้องติ๊กรับการแจ้งเตือนเราต้องเช็คดูดีๆนะครับถ้าเกิดว่ามีคนกำลังแบบจะเข้าสู่ระบบเรามันจะแจ้งเตือนทันทีเลยนะครับทุกคนเราจะได้เข้ามาแก้ไขทันนะครับและอันที่2นะครับคือเลือกเพื่อน 3-5 คนนะครับถ้าเราถูกล็อกไม่ให้เข้าสู่ระบบนะครับทุกคนตัวนี้ก็สำคัญนะครับถ้าแบบเราแบบทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยโดนแม่งโดนแฮกแล้วโดนแฮกแล้วมันเข้าอะไรไม่ได้แล้วแต่เราก็ยังสามารถเอาเพื่อนใน Facebook ช่วยนะครับทุกคน เราก็พิมพ์ชื่อเพื่อนไปให้เพื่อนตอบรับเอาคนที่เรารู้จักพ่อแม่นู่นนี่นั่นว่ากันไปเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับทำไมแฮกเกอร์รู้อีเมลเรานะไม่ได้ไปให้ใครนี่หว่าแล้วไปทำอะไรถึงรู้ว่า ตอนสร้างเฟซใหม่ๆนะครับมันจะตั้งระบบให้คนที่เป็นเพื่อนเรานะครับสามารถเห็นอีเมลเราที่ผูกมัดกับ Facebook เรานะครับนี่เลยนะครับเราก็เข้ามาที่ทั่วไปนะครับโอเคในเมื่อเราเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยนะครับมาดูตรงข้อมูลติดต่อนะครับทุกคนปกติ Facebook ถ้าเราเอาอีเมลตั้งนะครับมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยอีเมลที่เราตั้งนะครับมันจะปรับ auto ให้คนที่เป็นเพื่อนใน Facebook เราเห็นเลยนะครับว่าเราใช้อีเมลอะไรในการล็อกอินเฟซตัวนี้เลยนะครับทุกคนเราต้องไปปิดให้เห็นเฉพาะชั้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้ครับบัญชีเราก็โดนแฮกยากแล้วนะครับทุกคนแต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถแฮกได้นะครับก็คืออีเมลที่เราล็อกอินถ้าเขารู้อีเมลหรือว่าเขาสามารถเข้าไปในอีเมลเราได้เราต้องไปเปลี่ยนรหัสอีเมลนะครับแล้วก็อีเมลนั้นต้องยืนยัน2ชั้นอีกนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับในเมื่อเราเข้ามาในที่อีเมลแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นอีเมลเข้า Facebook ของน้องๆนะครับทุกคนก็ต้องมาเข้าความปลอดภัยมันก็คล้ายๆกับ Facebook เลยนะครับการตั้งค่าอันนี้ก็กิจกรรมปลอดภัยล่าสุดการลงชื่อเข้าไซต์นะครับก็ตรวจดูดีๆนะครับมีตรงไหนบ้างนะครับตรวจดีๆนะครับว่ามีใครที่เข้าบ้างนะครับทุกคนและอันที่2นะครับให้ทุกคนดูว่าทุกคนเปิดยังอันนี้คือปิดอยู่นะครับการยืนยันแบบ2ชั้นก็ปิดอยู่นะครับสมมติว่าอีเมลนี้ล็อกอินเข้า Facebook แล้วโจรมันรู้อีเมลแล้วมันรู้รหัสเข้ามันก็ยังสามารถเปลี่ยนรหัสสามารถเข้า Facebook เราได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่ารหัสยืนยัน2ชั้นมันจะส่งมาที่อีเมลยังไงมันก็เข้าได้อยู่แล้วนะครับทุกคนทุกคนก็ต้องมาป้องกันในเมลเราอีกนะครับทุกคนด้วยการยืนยัน2ชั้นแล้วทุกคนก็ต้องมายืนยัน2ชั้นแบบ Facebook เลยนะครับกดเริ่มงานใช้งานไปปูนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปก็คือมือถือนะครับเราจะใส่ก็แล้วแต่เรานะครับพี่แนะนำให้ใส่ดีกว่านะครับถ้าว่าตัวเฟซตัวนั้นเป็นเฟซหลักที่สำคัญมากๆนะครับอุปกรณ์ที่เข้านะครับเราก็ต้องดูนะครับว่ามีอุปกรณ์ไหนบ้างนะครับที่เข้าอีเมลเรานะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความปลอดภัยนะครับก็มาแนะนำให้น้องๆที่เล่นเกม Free Fire ไม่ว่าแต่ Free Fire เกมไหนๆนะครับที่เชื่อมต่อกับ Facebook หรือว่าอีเมลหรือว่าใช้ Google ในการล็อกอินนะครับทุกคนก็ระบบมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละยืนยัน2ชั้นนู่นนี่นั่นนะครับน้องๆก็ลองไปทำดูนะครับเพื่อ ID ของน้องๆจะไม่หายนะครับถ้าว่ายังมีการแฮ็กนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นนะครับเราต้องเปลี่ยนอีเมลนะครับเท่านั้นเลยแค่นั้นเปลี่ยนอีเมลคือจบเลยประมาณนั้นนะต้องเปลี่ยนให้ทันนะครับถ้าไม่ทันก็ Facebook ของน้องๆก็อาจจะง่อยๆนะครับ <laughs> คราวนี้ ID Free Fire ของพวกเราก็จะปลอดภัยแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าตามคลิปนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้น้องๆมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับอยากให้น้องๆรู้จักการแก้การป้องกันนะครับทุกคนนะครับอย่างเช่นต้องใส่ถุงยางเอ้ย สมอง ยังติดตลกอยู่โอเคนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้น้องๆนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับและที่สำคัญ ติ๊งดิงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ